สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Crypto Robot วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดของ Bitcoin นะวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ว่าราคากำลังเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหน แนวโน้มระยะสั้นเป็นอย่างไร และนักลงทุนควรวางกลยุทธ์แบบไหนในช่วงนี้ สถานการณ์ราคาล่าสุด ขณะนี้ Bitcoin ซื้อขายที่ระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากวันก่อนประมาณ สามร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอด เจ็ด วันขึ้นมาเกือบ แปดพันหกร้อย ดอลลาร์ ทำสถิติจุดสูงสุดใหม่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ไปเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ มูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ สอง ล้านล้านดอลลาร์ ปริมาณซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สองร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ สภาวะตลาดโดยรวม ตลาดยังคงแข็งแกร่งด้วยหลายปัจจัยบวก ส่วนแบ่งตลาดของ Bitcoin พุ่งแตะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สี่ ปี อี ที เอฟ Bitcoin มียอดเงินไหลเข้าสะสมเกินกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ กองทุนของ BlackRock อย่าง ไอ บี ไอ ที มียอดไหลเข้าเพียงวันเดียวถึง สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ บริษัท MicroStrategy ถือ Bitcoin กว่า ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญ รวมมูลค่ากว่า หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ แนวรับแนวต้านสำคัญ แนวต้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้า ดอลลาร์ จุดสูงสุดก่อนหน้า หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ แนวจิตวิทยา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ เป้าหมายระยะกลาง แนวรับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบหก ดอลลาร์ แนวรับแรก หนึ่งแสนหนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์ แนวรับที่สอง หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ แนวรับหลัก ปัจจัยสนับสนุนและความเสี่ยง แรงสนับสนุน รัฐบาลสหรัฐมีท่าทีเป็นมิตรต่อคริปโตมากขึ้น การใช้งาน Bitcoin ผ่าน อี ที เอฟ ทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น ขนาดธุรกรรมเฉลี่ยในเครือข่ายเพิ่มเป็น สามหมื่นหกพันสองร้อย ดอลลาร์ การเคลื่อนไหวของวาฬ Whale Transaction คิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณธุรกรรมทั้งหมด Fear and Greed Index อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ระดับความโลภสูงมาก ปัจจัยเสี่ยง ตัวชี้วัดทางเทคนิค เช่น อาร์ เอส ไอ แสดงสัญญาณว่าซื้อมากเกินไป ตลาดอาจร้อนแรงเกินไปและนำไปสู่การปรับฐาน ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจโลก กลยุทธ์สำหรับนักลงทุนระยะสั้น หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์ สาย Conservative รอราคาย่อลงมาที่บริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ตั้งจุดตัดขาดทุนที่ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ทำกำไรบางส่วนเมื่อราคาแตะ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ สายซิ่ง เข้า long ทันทีพร้อม Stop Loss ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เป้าระยะสั้น หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ใช้ขนาดการเปิดสถานะที่เหมาะสมตามความผันผวน ตั้ง Stop Loss ไม่เกิน ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ Trailing Stop เมื่อราคาขึ้นต่อเนื่อง ระยะถือยาว สามถึงสิบสอง เดือน แนวโน้มยังเป็นขาขึ้นชัดเจน เป้าราคาในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน ดอลลาร์ ใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ ในการสะสม ถือลงทุนระยะยาวแม้มีความผันผวน เป้าหมายระยะยาวในปี สองพันสามสิบ ตามการประเมินของ ARK Invest อยู่ที่ เจ็ดแสน ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ สิ่งที่ควรจับตา ความเคลื่อนไหวของเงินใน อี ที เอฟ นโยบายรัฐบาลสหรัฐและเฟด การยอมรับ Bitcoin ในระดับองค์กร สถานการณ์เศรษฐกิจมหภาค ตอนนี้ Bitcoin ยังเดินหน้าอย่างแข็งแกร่ง แต่อย่าลืมว่าความผันผวนยังมีอยู่ นักลงทุนจึงควรเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะกับตัวเองไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะยาว ขอบคุณที่ติดตามกันในตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในคริปโตโรบอทตอนหน้า สวัสดีครับ